เหรี่ยงทอผ้าใช้เอง เป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ วัฒนธรรมประจำเผ่า รวมทั้งทำเครื่องจักสานใช้เอง ทั้งเป็นการประกอบอาชีพและเป็นเครื่องใช้ในบ้าน เมื่อได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐและเอกชน ผลงามหัตถกรรมเหล่านี้จึงถูกต่อยอดและพัฒนารูปแบบจนเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน เป็นสินค้าโอท็อปที่มีคุณภาพ จินตภาพชุดนี้คือ ทาตาเทตา ที่อวดความงามของหัตถกรรมผ้าและเครื่องจักสานของชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นส่วนส่งเสริมการกระจายรายได้ด้วยการอุดหนุนสินค้าท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวไปพร้อมๆ กัน